เขาบอกว่า คงไม่ได้ไปทำถึงขนาดเป็น สแกนดิเนเวียโมเดล นะครับแต่ไม่ว่าจะไปสแกนดิเนเวียโมเดลเราจะให้เป็นสวัสดิการพื้นฐานอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ แต่มันต้องตามมาด้วย การใช้งบประมาณมากมายใช่ป่ะ การใช้งบประมาณมากมายแน่นอนว่าคุณสิริกัญญาบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากการจัดการงบประมาณตอนนี้ที่มันแบบว่ามีไขมันเยอะก็จะต้องจัดการให้ลีนลงอันนี้ถูกต้องเลยนะฮะผมเห็นด้วยนะไอ้เรื่องงบประมาณฐานศูนย์เนี่ยคือรื้อใหม่หมดเลยรื้อโครงสร้างงบประมาณอะไรที่ไม่จำเป็นตัดทิ้งไปอันนี้เห็นด้วยเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการแต่ว่าไอ้เรื่องของการรีดภาษีเนี่ยแหละ มันเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ คุณสิริกัญญาพยายามจะสื่อสารว่าถ้าเกิดมีการใช้งบประมาณได้เป็นอย่างดีทุกคนจะยินดีคนที่เคยเสียภาษีคนที่เสียภาษีแล้วก็รู้สึก เซ็งกับการเสียภาษีอาจจะยินดีในการเสียภาษีมากขึ้นนะครับ ผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าการเสียภาษีครับมันต้องเป็น fair tax ด้วย มันต้องเป็น fair tax fair tax ก็คือ คนที่ทำมาหารับประทานได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของประเทศทุกผู้ทุกคนต้องเสียภาษี มันไม่ใช่ว่า เราจะแบ่งทุกคนเป็นหลายๆเป็นเลเวล คนรวยคนชนชั้นกลางแล้วก็คนจนคนที่ต้องแบกรับภาระทุกอย่างต้องเป็นคนรวยกับคนชนชั้นกลางมันไม่ควร นะครับในแง่ของคนจนมันไม่ใช่เป็นข้ออ้างของคนจนนะครับคนที่เป็นคน ที่มีรายได้น้อยมันไม่ใช่เป็นข้ออ้าง นะครับเมื่อเราใช้ทรัพยากรร่วมกันเราก็ต้องมีการเสียภาษีแบ่งสรรปันส่วนแบ่งเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขอย่างที่คุณสิริกัญญาพูด เขียนไหมครับ ก็ทุกอย่างก็ต้องเอาเข้าระบบแปลว่าคนที่ใช้พื้นที่ทางเท้าก็ต้องเอาเข้าระบบคนที่ขายของโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีก็ต้องเข้าระบบทุกอย่างให้เรียบร้อย มันคือ fair tax นะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ fair tax คุณจะเอาแต่ fair game ใช่ไหมจัดการนะทุนขนาดใหญ่ นะครับจัดการอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอางี้ผมจะทำงานทำไมให้เหนื่อยอ่ะผมก็รอสวัสดิการของรัฐดิ ผมก็นอนรอไปดิ ใช่ปะยิ่งทำแปลว่าคนยิ่งทำก็ต้องยิ่งเจ็บปวดเหรอ ใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้มันก็จะเป็นเหมือนแบบประเทศอังกฤษอ่ะ ประเทศอังกฤษตอนนี้เกิดอะไรขึ้นคุณไปดูดิคนอังกฤษใครเขามาทำงานชั้นกรรมาชีพไม่มี นะครับคุณไปเดินอังกฤษเนี่ยคุณก็จะเจอแต่คนหัวดำไม่คนอินเดียก็คนจีนคนอังกฤษทำอะไรคนอังกฤษรอสวัสดิการประเทศมันก็จะเข้าสู่ภาวะล้มละลาย เคลียร์ไหมครับ และต่อมานะครับเรื่องเกี่ยวกับตลาดทุนทำไมผมถึงคิดว่าอาทิตย์นี้เนี่ยตลาดจะเหี่ยวก็เพราะว่าพอเราได้เห็น ความคิดของคุณสิริกัญญาแล้วเนี่ยว่าที่รัฐมนตรีคลังเนี่ย คุณจะพบว่าเขาไม่พูดอะไรเกี่ยวกับ แมคโครเลย แล้วถ้าเกิดจะพูดเกี่ยวกับแมคโคร เชื่อมโยงมาที่ตลาดหุ้นมันก็ไปติดอยู่ที่มุมมองเรื่องของการที่ตลาดหุ้นลงหลังจากการเลือกตั้ง คุณสิริกัญญาบอกว่าก็โอเคส่วนหนึ่งก็อาจจะนโยบายของก้าวไกล เพราะว่าตลาดเชื่อว่านักลงทุนก็เชื่อว่าก้าวไกลเอาจริงแน่ๆอันนี้ก็นะภูมิใจในตัวเองหน่อยผมแอบเห็นความภูมิใจตัวเองว่าเพราะฉันหรือก้าวไกลเนี่ยเอาจริงทุกคนเชื่อว่าฉันจะทำ ตลาดก็เลยลงแต่เขาบอกว่าเหตุผลนี้ไม่ได้เป็นเหตุผลใหญ่ เหตุผลใหญ่เนี่ยมีอยู่3ข้อข้อแรกเนี่ยนะฮะตลาดหุ้นทั่วโลกมันลง ข้อแรก ข้อที่2ฝรั่งขาย อ๋อขออภัยข้อที่2ไม่ใช่ฝรั่งขาย ข้อที่2เนี่ยตลาดหุ้นมักจะลงหลังเลือกตั้งนี่ข้อที่2ข้อที่3ฝรั่งขายเพราะไม่แน่ใจเรื่องการเมืองไทยและรายย่อยก็เป็นผู้ซื้อนี่รายย่อยก็แปลว่ารายย่อยยังเชื่อมั่นในประเทศ ผมฟังนี้แล้วผมก็เอวังด้วยประการฉะนี้แปลว่าคุณก็ไม่เข้าใจแมคโคร เอาเรื่องที่ง่ายที่สุดก็คือตอนนี้ หุ้นทั่วโลกมันไม่ได้ลงหุ้นทั่วโลกมันขึ้นมันมีแต่ไทยเนี่ยแหละลง แล้วก็ไทยก็เป็น worst performance ที่สุดในเอเชียตอนนี้แล้วก็ worst เป็นอันดับ2ของ กลุ่มประเทศตลาดหุ้นหลักๆของโลก นะฮะ อย่างแรกนะแมคโครไม่มีแล้วก็ความเข้าใจสถานการณ์ในตลาดหุ้นก็ไม่มีนะครับแล้วก็ ตลาดหุ้นมักจะลงหลังการเลือกตั้งก็มีลงนะครับแต่ลงกันวันเดียว2วันแล้วก็ฟื้นเลยนะครับอันนี้ลงนานหน่อยนะฮะ แล้วก็ฝรั่งขายเพราะว่าความกังวลเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลผมว่ามัน เขากังวลเรื่องของ policy ครับ political นะครับเขาไม่ได้เรื่องจัดตั้งรัฐบาลก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งอ่ะก็คือความกังวลเรื่องของตลาดหุ้นไทยอ่ะมันไม่เติบโต แต่ถ้าเราไปมองดูกันที่มุมมองที่มีต่อตลาดหุ้นไทยจะอาศัยตลาดทุนไทยยังไงนะครับที่มีขนาดใหญ่ในการระดมทุนมากเนี่ยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยคำตอบที่ได้รับก็คือ ไม่ได้ตอบเรื่องนี้แต่เบี่ยงไปตอบในเรื่องอื่นก็คือไปตอบในเรื่องการจะเข้ามาดูแลนะครับเรื่องของกติกาเรื่องของที่เขาถนัดอ่ะก็คือเข้าไปดูแลกลต ไปเข้มงวดกับกลตในการจะจัดการเรื่องอะไรที่มันไม่แฟร์ แต่เรื่องการที่จะใช้กลไกตลาดหุ้นไทยทำยังไงให้เศรษฐกิจมันเติบโตทำยังไงให้ตลาดหุ้นไทยจะต้องเติบโตและเป็นแหล่งระดมทุนที่ดีได้นะครับของมนุษย์เงินเดือนหรือนักลงทุนนะครับเมื่อทุกคนมีเวลที่มากขึ้นทุกคนจะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาสวัสดิการของรัฐไม่ได้ต้องเป็นภาระของรัฐ นะครับ ก็ไม่ได้ไปพูดเรื่องนี้ไม่มีเพราะคิดไม่รู้ว่าคิดหรือว่าศึกษาหรือเปล่าแต่ผมว่าให้ผมเดานะเท่าที่ดูนะคือเขาอะศึกษาในเรื่องที่เขาอยากจะทำอะได้มาเป็นอย่างดีแต่เรื่องอื่นๆน่ะเขาไม่ได้มอง เขาไม่ได้มองจริงๆนะครับก็เท่าที่ฟังอยู่3รอบนะครับฟังโดยที่ปราศจากอคติเลยนะคือไม่ได้มอง นะครับ ก็หวังว่าจะมองจะหันกลับมามองแล้วเห็นความสำคัญของตลาดทุนไทยเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นบ่อนน่ะ มันเป็นที่ที่สร้าง ให้คนมาออมแล้วก็ใช้เป็นสร้างความมั่งคั่งได้ นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของรัฐในอนาคต แล้วก็ไว้เป็นตัวสำหรับขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ แล้วที่ผมคิดว่าเขาย้อนแย้งบางอย่างก็คือเรื่องของ fast forward growth นะครับอยากจะให้ประเทศไทยเจริญเติบโตเนี่ย fast forward growth แตะน้อยมากแตะน้อยมากซึ่งมันเป็นหนึ่งใน3นโยบายเด่นใช่ป่ะอยากเห็นการเติบโต แตะตรงไหนแตะตรงที่ว่า up skill แรงงานอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัย แต่อย่างหนึ่งก็คือก็ต้องสนับสนุนทำให้เกิดอุตสาหกรรมไฮเทคเกิดขึ้นในเมืองไทยเชิญชวนชี้ชวนให้มีการลงทุนเข้ามาลงทุนในไทยการเชิญชวนชี้ชวนเข้ามาลงทุนในไทยคุณก็ต้องมีเงื่อนไขพิเศษใช่ป่ะสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับผู้มาลงทุนป่ะไม่งั้นเขาจะมาทำไมในเมืองไทยมีอะไรที่เขาจะต้องมา คุณต้องมีแล้วถ้าเกิดคุณให้สิทธิพิเศษ fair game ป่ะ มันก็จะไปย้อนแย้งกับเรื่อง fair game อีก อ้าวไหนคุณจะทลายทุนผูกขาดได้หรอวะที่จะต้องไม่มีเรื่องสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆมากมายละทุกคนต้องแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม SME แข็งแกร่งอะไรว่าไปแล้วคุณจะกลับจะบอกว่าจะต้องเติบโตด้วยเรื่องของการให้ทุนเนี่ยเข้ามาลงทุน ใช่ป่ะ คือเรื่องการเติบโตให้ทุนมาลงทุนมันเป็นมุกที่คิดง่ายไงครับ แต่มันก็ย้อนแย้งกับสิ่งที่ทำงงว่า มันไม่ได้มีการเชื่อมโยงอ่ะ ผมฟังแล้วก็เอวังด้วยประการฉะนี้ แต่ยอมรับว่าหลายๆไอเดียดีนะครับก็ไอสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำอ่ะมันก็ดีหลายเรื่องอะแหละเอาจริงๆก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมดแต่ว่าถ้ามันมีแค่เรื่องแบบเรื่องการเติบโตอ่ะเรื่องการเติบโตเรื่องอาศัยการกลุ่มทุน เรื่องของ fair tax นะครับเรื่องของค่าแรงนะครับที่เขาต้องคำนึงถึงเรื่องของเงินเฟ้อด้วยเพราะไม่งั้นเงินเฟ้อนี่แหละจะเป็นตัวกลับมาทำร้าย บรรดาผู้มีรายได้น้อยอีกนั่นแหละมันจะไม่จบไม่สิ้นแล้วประเทศอ่ะมันจะ ดิ่งอ่ะ เคลียร์ไหมครับ การที่เขาจะเข้ามาจัดการกับทุนผูกขาดหรือทุนขนาดใหญ่ ในบ้านเราเนี่ย คงไม่ได้เป็นเรื่องการสลายหรือทำให้เกิดอุปสรรคในการทำธุรกิจ เพียงแต่ว่าจะไปทำอะไรจะไปลดกำไรส่วนเกินที่ก่อนหน้านี้บรรดาทุนใหญ่มันก็ได้กำไรส่วนเกินกันไปเยอะจริงๆอะแหละนะครับไปลดกำไรส่วนเกินออกมาด้วยอะไรการขึ้นค่าแรง เก็บภาษีให้มากขึ้นจะขึ้นภาษีนิติบุคคลนะฮะจาก20เป็น23ก็แปลว่าเมื่อบวกกับภาษีพวก dividend tax อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดีดขึ้นไปใกล้ๆ30ได้นะครับก็จะเก็บภาษีนิติบุคคลเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มคู่แข่งให้โดยการที่อะไรครับไปสร้างความแข็งแกร่งให้กับ SME ดังนั้นการเติบโตการแข่งขันนะฮะจากเมื่อก่อนที่กลุ่มทุนมันอาจจะแข่งขันได้ง่ายๆกำไรได้มาง่ายๆมันก็จะยากลำบากมากขึ้น นะครับเมื่อการเติบโตง่ายยากลำบากมากขึ้นกลุ่มทุนก็ต้องมี develop นะฮะการพัฒนาของตัวเองเกิดขึ้นนะฮะ development เกิดขึ้นกลุ่มทุนก็ต้องฉีกตัวเอง ทำตัวเองให้แกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นก็ต้องฉีกขึ้นไปอันนั้นก็ต้องใช้เวลา ทีนี้ไอ้ช่วงที่เรารู้แล้วว่ากำไรส่วนเกินเนี่ยมันจะน้อยลงเนี่ย มันก็จะมาสะท้อนให้ที่ราคาหุ้นเพราะว่าราคาหุ้นขึ้นอยู่กับการเติบโตของกำไร ก็แปลว่านับจากนี้นะฮะการลงทุนมันจะยากลำบากมากขึ้น เพราะว่าการเติบโตของกำไรมันจะน้อยลงแน่นอน นะครับแน่นอนซึ่งก็โอเคก็ไม่ได้เป็นไรนะครับถ้าจะบอกว่ามันเป็น fair game ก็เป็น fair game นะครับคือผมก็ไม่ได้อะไรนะก็เราก็ต้องปรับวิธีการลงทุนของเราไปใช่ป่ะก็ไม่ว่าอะไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นไปตามที่ไลฟ์มาโดยตลอดว่าถ้าเขาจะทำเขาจะทำเรื่องนี้ ผมว่าก็โอเคก็ดีเข้ามาแบบว่าลุยตะลุมบอลแบบว่าให้รื้อสัญญาอะไรทุกอย่างนะมันก็ไม่ได้เป็นภาพนั้น นะครับ ก็ไม่ได้เป็นภาพนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ